กราบสบายดีเนาะสวัสดีครับมื้อนี้นะครับสิมาเว้าเรื่องนี้กันทุกคนซึ่งว่าเป็นความรู้สึกเนาะของนักศึกษา ชาวลาวเนาะสปปลาวเฮาเนาะซึ่งได้รับทุนไปเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนาะปัจจุบันเนาะสำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนในสาขา สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หอบเอาความสำเร็จกลับมาสปปลาวว่าสิเป็นใดเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเว้ากัน ก่อนอื่นกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดที่สุดทุกคน ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะทุกคน เป็นไดสบายดีบ่สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นไดอากาศร้อนบ่ ซึ่งอยู่ณนครหลวงเวียงจันทน์เนาะสปปลาวในมื้อนี้อากาศร้อนหลายทุกคน คือแบบร้อนสูงสุด สี่สิบ องศาเนาะสามสิบเก้า สี่สิบ องศา ซึ่งข้าพเจ้าอยู่ห้องบ่ได้ทุกคนขนาดเปิดพัดลมสองหน่วยยังเหือไหลเนาะ อ่ะในใดก็รักษาสุขภาพเมื่อที่สุดทุกคนนะทุกคนสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่ได้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง สำหรับวันนี้ทุกคนเราจะมาเว้าเรื่องราวที่น่าสนใจ มาโอ้ลมกับเอื้อยๆอ้ายๆเนาะคือเก่าเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เนาะเราจะมาเว้าเกี่ยวกับบัณฑิตสองคนเนาะจากสปปลาวหรือจากประเทศลาวเฮาที่ได้เข้าไปศึกษาร่ำเรียนอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะในสาขาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนาะซึ่งว่าได้หอบเอาความฝันและความสำเร็จเนาะมากลับมาสู่สปปลาวเฮาเนาะทุกคน และเฮาอ่าเบิ่งคลิปนี้เนาะทุกคนจากเพจอ่าที่นี่หมออุบลเนาะซึ่งว่าได้มีการเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์อ้ายเอื้อยสองคนเพิ่นซึ่งเพิ่นมีชื่อว่าเนาะอ้ายเพชรกับเอื้อยลักนั่นเอง เนาะจากประเทศลาวเฮานี่แหละเนาะที่ได้เข้าไปศึกษาร่ำเรียนในในมออุบลที่ประเทศไทยนะทุกคน และในการสัมภาษณ์เนาะแม่นเป็นการสัมภาษณ์แบบภาษาอีสานเนาะก็คือภาษาลาวอีสานนั่นเองนะทุกคนเฮาฟังเฮาก็สิรู้เรื่องเนาะ อ่าอันดับแรกเนาะอ้ายพิธีกรดำเนินรายการเนาะก็ได้ถามอ้ายเอื้อยเพิ่นสองคนเนาะเพิ่นคิด เพิ่นมีความรู้สึกแนวใดที่ได้ไปเรียนอยู่ที่ได้เรียนจบจากมหาวิทยาลัยอุบลนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าและอ้ายเพชรเนาะก็ได้ตอบว่าเนาะก่อนอื่นเราก็ดีใจหลายนะทุกคนดีใจแฮงเนาะอ้ายเพชรเราก็ว่าต้องขอบใจ ทางตัวเองเนาะและก็ครอบครัวนำเนาะและหน่วยงานต่างๆ ที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้และให้โอกาสรวมไปถึงได้มาเรียนมาฝึกฝนเนาะมาศึกษาเอาความรู้ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประเทศไทยเนาะและมีความภาคภูมิใจเกี่ยวกับประเทศไทย และประเทศไทยมีวัฒนธรรม มีการสื่อสารที่คล้ายคลึงกับบ้านเฮาและประเทศไทยเนาะยังเป็นบ้านอ้ายน้องนำอีกเนาะเพิ่นก็เว้าเนาะอ้ายเพชรเพิ่นเว้าไปเนาะและก็กลายเป็นการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันตลอดมาเนาะซึ่งเป็นการกลายซึ่งว่ากลายมาเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมานั่นเองนะทุกคนซึ่งว่าประเทศไทยเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเราตลอดเนาะและเรื่องที่ยากก็คือเรื่องของภาษาเนาะ อ่าเพราะว่าภาษาเนี่ยนะทุกคนในการเรียนเป็นแม่นเพิ่นว่าเรียนเป็นภาษาไทยนั่นเองก็เลยแบบยากหลายกว่าปกติเนาะเพราะว่าปกติคนลาวจะสามารถเข้าใจภาษาไทยก็คือเว้าเข้าใจเนาะการเจรจาการสื่อสารนี่อย่างเข้าใจเป็น อ่าแบบว่าภาษาเดียวกันเลยนะคล้ายกับภาษาเดียวกันเนาะแล้วว่าพวกเราบ่สามารถที่จะเขียนได้เนาะเขียนคือกับคนไทยนะเขียนบ่ได้เนาะทุกคนเนื่องจากว่าเฮาเรียนมีเสาหกตัวเนาะพยัญชนะเนาะในภาษาไทยอ่าในภาษาลาวเนาะส่วนภาษาไทย ดังที่จื่อเนาะก็มีพี่บอกว่ามีสี่สิบสี่ตัวเนาะก็ถือว่าหลายกว่าภาษาลาวนั่นเองเนาะแล้วเราและอ้ายเราก็ยังว่าถ้าเขียนได้ก็บ่ถูกเนาะบ่ถูก grammar เนาะหรือว่าบ่ถูกไวยากรณ์เวลาเฮามาเรียนเนาะและเข้ามหาวิทยาลัยเฮาก็จะพบปัญหานี่เนาะเนาะก็พบปัญหาก็คือปัญหาเนี่ยก็คือต้องเขียนเป็นภาษาไทยนั่นเองก็ต้องเขียนเป็นภาษาไทยนั่นเองนะทุกคนจื่อได้ว่าครั้งหนึ่งเนาะเราว่าครั้งหนึ่งอาจารย์ ให้เขียนคำตอบลงในบทสอบเสังเนาะเราก็มีการสอบเสังกวดกาอย่างเนาะและอ้ายเราก็เขียนเป็น คำ คำแบบว่าคำตอบที่บ่ทันนะทุกคนเนื่องจากว่าเขียนเป็นภาษาไทยนะก็เม็ดเวลาก่อนเนาะ ผลสอบออกมาก็จะบ่ได้ดีหลายปานใดเนาะจนเฮ็ดให้คำตอบบ่แล้วเนาะก็บ่ได้ก็ได้ส่งอาจารย์อยู่แต่ว่าเฮ็ดคำตอบบ่แล้วเทื่อนะทุกคนเพราะว่าเราต้องคิดหลายกว่าคนอื่นเนาะเพราะว่าอ้ายเราครับบ่ได้ฝึก อ่าภาษาเลยเนาะอ่าต้องไปเรียนเพิ่มเติมตั้งแต่กอไก่ถึงฮอดฮอดฮู้เนาะส่วนภาษาลาวก็คือตั้งกอไก่ฮอดฮอเฮือนเนาะทุกคนและอ้ายเรายังได้บอกว่าเราเรายังทางเรียนเสริมเองเนาะไปนำควบคู่กับการเรียน ปีหนึ่งเนาะสาเหตุที่ได้มาเรียนอยู่อุบลเนาะเราว่า สาเหตุที่ที่เราไปเรียนอยู่อุบลนะประเทศไทยเนาะก็เนื่องจากว่าทางมหาวิทยาลัยอุบลเนาะมีทุนให้จำแขวงจำปาสักเนาะจำนวนหนึ่งเนาะหนึ่งทุนนั่นเองนะทุกคนและแขวงอัตตปือหนึ่งทุนและได้มีการสอบเสังคัดเลือกว่าเฮามีคุณสมบัติแนวใดเนาะ มีความพร้อมบ่ก็เลยสมัครมาเนาะและก็โครงการจัดตั้ง ก็ได้คัดเอาอ้ายเรา และดีใจแฮงเนาะตั้งแต่มื้อนั่นที่ได้ยินการประกาศรายชื่อของตัวเองเนาะเราบอกว่าออกมาเนาะก็ดีใจดีใจได้หน่อยหนึ่งเนาะก็แบบว่าเออได้มาเรียนอยู่มออุบลแล้วเนาะพอฮอดมื้อนี้ก็ดีใจอีกเพราะว่าเพราะว่าได้เรียน จบการศึกษาแล้วเนาะก่อนที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยอุบลเนาะราชธานีเนาะอ้ายเราก็ได้เฮ็ดเวียกแล้วเนาะก็คือเฮ็ดเวียกอยู่โรงหมอก่อนหน้านี้เนาะซึ่งว่าเราได้เรียนอนุปริญญาเนาะเกี่ยวกับการแพทย์เนาะเรียนเกี่ยวกับการแพทย์เบื้องต้นและได้เฮ็ดเวียกอยู่โรงหมอเมืองอยู่ในตำแหน่งวิชาการและห้องผู้อำนวยการเนาะก็คือแขวงเมืองอัตตปือเมืองหนึ่งของแขวงอัตตปือนั่นเองนะทุกคน โดยสำหรับเรื่องการเรียนเฮาเนาะก็มีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะอ้ายเราเนาะ มีพื้นฐานอยู่แล้วแต่เฮาก็บ่เข้าใจเรื่องของบริบทกฎหมายเนาะเรื่องของภาษาเฮาต้องเน้นเรื่องนี้หลายก่อนเนาะเราว่าหลายก่อนแต่ถ้าเว้าเป็นภาษาสากลมันอาจจะสะดวกสบายขึ้นหน่อยนึงเนาะ อ่าแต่ภาษาไทยพอเรียนเลิกๆเข้าไปแล้ว มันยากอยู่ใดเนาะอ้ายแล้วว่ายากอยู่เนาะข้าพเจ้าคิดว่ายากเนาะเวลาเขียนเวลาอย่างเฮามันมีบางคำศัพท์ที่ค่อนข้างจะเลิกเนาะเทคนิคต่างๆ ก่อนเฮาก็บ่เข้าใจนะมาเรียนอยู่นี่เนาะเป็นเฮาก็จะได้เราเราเป็นรุ่นอ้ายเนาะของน้องๆหลายๆคนเนาะเพราะว่าเพราะว่าเรามีอายุห่างกันหาถึงหกปี และน้องๆมักจะเอิ้นเราว่าอ้ายเนาะอ่าและเวลากลับเมื่อเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเนาะจะกลับทางสองเมกเนาะทางปากเซนั่นเอง และอ่าขึ้นไปทางปากซ่องแล้วก็ฮอดแขวงอัตตปือเนาะประมาณ สองร้อย กิโลเมตรเนาะเฮือนของเราของอ้ายเพชรเนาะแล้วบอกว่าเนาะแล้วบอกว่าในช่วงอ่าปีหนึ่งเนาะอ้ายก็ได้กลับบ้านเพียงครั้งเดียว และก็เป็นช่วงโควิดเนาะก็บ่ได้กลับบ้านเลย สอง ปี สาม ปีนั่นเอง และอ้ายเล่าก็คิดฮอดบ้านแต่มันก็จำเป็นเนาะเราว่ามันจำเป็น แต่ในปัจจุบันนี้เนาะโลกโซเชียลมีเดียเนาะมันก็กว้างขวางเนาะอ่าเราสามารถติดต่ออ่าวิดีโอคอลกับครอบครัวเนาะกับคนรู้จักได้นั่นเอง และอ่าและเราบอกว่าจริงๆแท้ๆแล้วนะอ่าแม่ของเรานะจะเป็นคนผลักดันให้เรามาเฮียนเนาะถึงว่าสิเป็นลูกชาวนาก็ตามเนาะซึ่งว่าไอ้เพชรเราก็เป็นลูกชาวนาคือข้าพเจ้าเนาะและบ่มีหยังเนาะแต่แม่ผลักดันให้ลูกมาเฮียนเนาะอยากเห็นลูกมีอนาคตและประสบผลสำเร็จนั่นเองเนาะหลังจากนั้นกับพิธีกรก็ถามว่าเออเป้าหมายต่อไปหลังจากสำเร็จการเรียนเด้เนาะสิเป็นอะไรเนาะแล้วว่าก็จะกลับไปสมัครงานที่แขวงอัตตปือคือเก่าเนาะแล้วก็สิ่งที่สองก็คือไปหับทุนเนาะเรียนต่อมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีต่อเนาะเป็นระดับอ่าเป็นระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทนั่นเองโหสุดยอดทุกคนเนาะอ่าตอนนี้เนาะการสมัครเรียนทับห้อยแล้วเนาะอ่าสุดท้ายนี่ก็ต้องขออนุขอบคุณเนาะทางมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสเนาะอ้ายเพิ่นเราก็ดีใจขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสเพิ่นได้มีการศึกษาเรียนเนาะให้ทุนสนับสนุนการศึกษาตลอดระยะเวลา สี่ ปีนั่นเอง และขอขอบคุณทางโครงการจัดตั้งที่สำนักงานแขวงอัตตปือเนาะที่ให้โอกาสได้ไปเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวเนาะขอบคุณพ่อแม่หมู่คู่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนทางด้านทุนและกำลังใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ให้เรามีในมือนี้นั่นเองเนาะเราก็ขอบคุณเนาะทุกคนวันที่สำเร็จการศึกษาเนาะที่สำคัญสุดท้ายเนาะต้องขอบใจตัวเองเราบอกว่า เพราะว่าที่เดินทางมาฮอดในมือนี้ได้เนาะแล้วก็ผลักดันจนได้รับปริญญาขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณครับเนาะเพิ่นว่าเนาะต่อมาเนาะพิธีกรก็ได้ถามเอื้อยลักเนาะผู้ที่นั่งข้างๆเพิ่นนะทุกคนอ่าที่เป็นแม่ยิงนะเนาะและเอื้อยลักรู้สึกแนวใดและเอื้อยลักก็ตอบว่าเนาะบ่แม่นบ่มีหยังแตกต่างจากอ้ายเพชรเลยเนาะอ่าเพราะว่ามาครั้งทำอิฐก็ยังบ่ฮู้จักหยังเนาะเพราะว่าคนละประเทศนะทุกคนอ่าอาจจะได้ภาษาหน่อยหนึ่งนั่นอ๋อแล้วก็นอกก็มี ความใจดีเนาะที่ได้และน้องก็มีความดีใจเนาะ <laughs> ความใจดีว่าซั่นดีใจเนาะที่ได้มาเมืองอุบลเนาะมออุบลเนาะทุกคนมาเรียนมาศึกษาเรียนอยู่ที่นี่อีกหนึ่งอย่างก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเนาะที่เปิดโอกาสให้พวก เฮาเนาะหรือว่าพวกน้องทั้งสองได้มีโอกาสได้มาศึกษาอยู่ที่นี่นั่นเองและก็มีความผูกพันเนาะ มีความภูมิใจหลายๆที่ได้มาศึกษาร่ำเรียนอยู่ไทยเนาะสิ่งที่พบก็คือปัญหาทำอิฐแม่นเรื่องการเรียนนะทุกคน อ่าคือกับอ้ายเพชรเว้าเนาะเพิ่นว่าได้เว้าเนาะเฮายังได้เฮายังบ่ฮู้หยังหนังสือไทยหั้นนะทุกคนบ่ฮู้เรื่องภาษาหนังสือไทยที่เฮาบ่สามารถที่จะเขียนได้เนาะและเฮาต้องใช้เวลามานั่งฝึกฝนเนาะฝึกเขียนเพราะว่าการสื่อสารของเฮาแม่นคล้ายคลึงกันอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องอ่าเรื่องที่แตกต่างหรือว่าสิ่งแตกต่างนะก็แม่นเรื่องของตัวหนังสือเนาะเพราะว่ามันจะเขียนค่อนข้างจะอ่าบ่คือกันปานใดและเอื้อยังว่าการเขียนภาษาไทยแม่นยากหลาย อ่าแม่นยากหลายแต่ตอนนี้ก็บ่ยากแล้วเนาะเพราะว่าสำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะไปเรียนผู้ก็สี่ปีนะทุกคนก่อนที่จะมาเรียนอยู่ไทยเนาะก็ได้อ่าเรียนจบพยาบาลเนาะ อ่าสถาบันเดียวกับ ไอเพด เนาะเรียนอยู่บ่เดียวกันเนาะมาจากม.จำปาสักอ่าและเป็นอนุปริญญาดังนั้นก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่สสอ่าสสจแผนกสาธารณสุขแขวงจำปาสักหลังจากนั้นก็ได้มารับทุน อ่ามาเรียนอยู่ม.อุบลเนาะอ่าเวลากลับบ้านเนาะก็ออกจากสองเมกคือกับอ่าคือกับ ไอเพด เนาะเข้าทางปากเซประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเพราะว่าเอื้อยเนี่ยเราอยู่ปากเซเราสิไกลกว่า ไอเพด เนาะเพราะ ไอเพด อยู่อัตตปือเนาะอ่าช่วงปีหนึ่งเนาะกลับบ้านดูเติบเนาะเพราะมันไกลเนาะหลังจากมีโควิดเข้ามาก็บ่ได้ค่อยได้กลับบ้านเลยเนาะแล้วว่าเนาะเรื่องของการ พักอาศัย ก็พักอยู่หอพักของหอพักนักศึกษาแพทย์เนาะอ๋อเพิ่นให้มีหอพักฟรีเนาะทุกคนเนาะอ่าหอพักแพทย์หอใจ มออุบลเนาะก็สะดวกสบายหลายเห็นว่าเนาะเรื่องทุนก็มีค่าเทอมเนาะเพิ่นให้ค่าเทอมฟรีและค่าหอพักนักศึกษาแต่ค่ากินของเฮาแม่นต้องรับผิดชอบด้วยตนเอง อ่าและต้องขอขอบใจทางมหาวิทยาลัยที่เปิดที่ไป ที่ได้เปิดโอกาสเนาะให้ได้มาศึกษาร่ำเรียน และต้องขอขอบคุณครูอาจารย์ที่เปิดโอกาสสอนเนาะอ่าพวกเฮาทั้งสองและต้องขอบคุณสสจจำปาสักเนาะที่เปิดโอกาสได้มาเรียนและสนับสนุนพวกเฮาและที่สำคัญเนาะแม่นขอบใจทางครอบครัวที่คอยให้กำลังใจผลักดันให้ได้เรียนต่อเนาะที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนี่ก็แม่นความสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งอ่าบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเอิ้นได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสเนาะนอกจาก อยู่ในพื้นที่บริการ อ่าเบิ่งแยงของมหาวิทยาลัยแล้วเนาะในภาคอีสาน และยังได้เปิดโอกาสให้กับนักเรียนเนาะหรือนักศึกษานานาชาติเนาะประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาศึกษาก็แม่นประเทศอ่าของพวกเฮาเนาะคือสปปลาวนั่นเองเนาะและมีและนี่ก็แม่นการสัมภาษณ์ของเอื้อยอ้ายเพิ่นเนาะก็ได้จบลงเนาะทุกคนอ่าแล้วก็ก่อนอื่นเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับเอื้อยอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะถือว่าเก่งหลายเนาะทุกคนอ่าซึ่งว่าได้จบสี่ปีนั่นเองเนาะทุกคน ເຊິ່ງການມີພີ່ໆຫຼາຍຄົນເນາະໄດ້ຕັ້ງຄำถามมาตั้งแต่เรียนอยู่เวียดนามแล้วเนาะว่าเออน้องนิกอ่าถ้ามีโอกาสอยากมาเรียนต่อเฉพาะทางที่ไทยไหมอะไรเงี้ยเนาะทุกคนไม่เรียนต่อบอเนาะข้าพเจ้าก็ได้ตอบคำถามนี้ไปหลายคลิปแล้วเนาะอ่าอาจจะมีพี่ๆหลายคนที่มาติดตามใหม่ก็อาจจะบ่ฮู้เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะตอบไปในคลิปนี้เลยนะทุกคนคำตอบคืออยากไปทุกคนก็อยากไปเรียนเนาะแต่ว่าพอมาเบิ่งตัวจริงแล้วเนาะแต่ว่าแต่ว่าสภาพรวมแล้วก็น่าจะบ่แม่นตอนนี้เนาะ ตอนตอนนี้ยังแบบยังทันพร้อมเทื่อเนาะและตอนนี้ก็ยังแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะอีก สอง ปี สาม ปี หลังจากนั้นเนาะข้าพเจ้าจะศึกษาร่ำเรียนเนาะว่าจะเป็นภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษควบคู่กันไปนำเนาะถ้าว่าเราจะไปเรียนเนาะและอีกและและอีกอย่างหนึ่งเนาะภาษาไทยนี่เขียนยากหลายเนาะทุกคน เขียนยากหลายเนาะเราก็ต้องฝึกการเขียนเพิ่มเติมเนาะถ้าว่าเราอยากไปต่อเนาะและเอื้อยเพิ่นว่าเนาะทางมหาวิทยาลัยใดอ่าที่น้องอยากไปเนาะทุกคน อ่าในประเทศไทยเนาะข้าพเจ้าในใจเนาะก็คิดหลายเนาะก็มีหลายมหาวิทยาลัยที่อ่า ที่มักเนาะแล้วก็เลือกบ่ถูกเนาะเพราะมหาวิทยาลัยใดก็ได้มาตรฐานเนาะและส่วนโตเนาะอยากไปขอนแก่นเนาะเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพก็ได้เนาะทุกคนถ้ามีโอกาสเนาะอ่าถ้าว่าบ่ได้ไปเรียนก็อยากไปฝึกอบรมเนาะจาก สาม เดือน หก เดือนเนาะก็คือสิม่วนเนาะทุกคน ก็คือที่เว้าไปในหลายคลิปก่อนเนาะว่าตอนที่ไปเรียนอยู่เวียดนามหรือว่าอยู่ไสเนาะที่ว่าข้าพเจ้าเคยอัดคลิปลงหั้นนะก็รู้สึกว่าเอออยากไปเนาะทุกคน โอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe อากาศฮ้อนหลายทุกคน โอเคสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย